ต่อไปตัวอย่างที่ สิบแปด นะครับ เป็นข้อสอบ o-net ปี ห้าเจ็ด ข้อ สามสิบห้า โจทย์บอกว่าจากการทำแบบสอบถามเนี่ย ความชอบรับประทานอาหารไอศกรีมของคน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเนี่ย มีอยู่ แปดสิบหก คนชอบรสช็อกโกแลต แปดสิบเจ็ด คนชอบวานิลา เจ็ดสิบ คนชอบสตรอเบอรี่ สามสิบเอ็ด คนชอบช็อกโกแลตกับวานิลา ยี่สิบเจ็ด คนชอบวานิลาสตรอเบอรี่ และ ยี่สิบสอง คนชอบช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะครับ มี ห้า คนที่ไม่ชอบทั้ง สามรสเลย เขาถามว่านักเรียนที่ชอบทั้ง สาม รสเนี่ย นะทั้ง สามรสเนี่ยในห้องมีกี่คนนะครับ เริ่มจากจะกำหนดให้วงกลมวงนี้เป็นช็อกโกแลตก็คือ C นะ และตัวนี้คือวานิลาก็คือ V นะครับ และตัวนี้ก็คือสตรอเบอรี่ก็คือ S นะ เขาบอกว่า Universe ของเราก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ มีคนไม่ชอบไอติมทั้งสามรสเลยคือ ห้า คน นะครับ เพราะฉะนั้น ช็อกโกแลตมีอยู่ แปดสิบหก คน วานิลามีอยู่ แปดสิบเจ็ด คน สตรอเบอรี่มีอยู่ เจ็ดสิบ คน นะครับ อ่ะ ถ้าให้ตรงกลางคือคนที่ชอบทั้งสามรสคือ x ดังนั้นช่องนี้ก็คือคนที่ชอบ ช็อกโกแลตกับวานิลาแต่ไม่ชอบสตรอเบอรี่ ก็ต้องเป็น สามสิบเอ็ด ลบ x นั่นเอง นะครับ และช่องนี้ก็คือวานิลากับสตรอเบอรี่ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด ลบ x นะครับ อ่ะยี่สิบเจ็ด นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ลบ x นั่นเอง นะครับ อ่ะ คิดเลขหน่อย ตัวนี้สองช่องนี้ก็คือ ชอบช็อกโกแลตกับวานิลาคือ สามสิบเอ็ด คน ดังนั้นช่องนี้ก็คือจะเหลือ สามสิบเอ็ด ลบ แปดสิบหก เหลือ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ลบหัก ยี่สิบสอง ลบ x ออก เหลือเป็น x บวก สามสิบสาม นะครับ ส่วนช่องนี้ วานิลาอย่างเดียว สองช่องนี้รวมกันได้ สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะเหลือ สามสิบเอ็ด ลบออกเหลือ ห้าสิบหก ลบกับวงเล็บ ยี่สิบเจ็ด ลบ x ครับออกมาได้เป็น x บวก ยี่สิบเก้า นะครับ อ่ะอาจารย์แก้สมการได้อะไร ถ้าอาจารย์มองเป็น สตรอเบอรี่อย่างเดียวสตรอเบอรี่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือเจ็ดสิบคน นะ จากก็จะเป็นเจ็ดสิบ บวกกับ x บวกสามสิบสาม บวกกับ สามสิบเอ็ดลบ x นะครับ แล้วบวกกับ x บวกยี่สิบเก้า นะครับ จะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคน นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคิดเลขได้อะไร x กับ ลบ x ตัดหายนะครับ อ่าเจ็ดสิบบวกสามสิบสามเป็นหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสามบวกสามสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่บวกยี่สิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหกสิบสาม บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับสิบสองคนนั่นเอง แสดงว่าตอนนี้คนที่ชอบทั้งสามรสก็คือ สิบสองคนนั่นเองครับนั้นข้อนี้ตอบสิบสองนะ